คิดแล้วหรือยังไง ว่าการที่เดินทางมาครั้งนี้ม่อมพอให้เติ้นนี่มาศึกษาเล่าเรียนวิชาความรู้ เพื่อจะกลับไปกอบกู้อิสรภาพกลับคืนสู่นครกระจมแก้ว และนู่พี่น้องประชาชนกำลังรอคอยเติ้นอยู่ เติ้นตั้งหน้าตั้งตาศึกษาเล่าเรียนนะครับ เติ้นโป้นะครับ เรื่องจีบหญิง เรื่องกินเหล้า ตั้งหน้าตั้งตาศึกษาเล่าเรียนทุกคนนะครับ นี่มา 2 ปีแล้วไม่ได้เรียนสักนิดที และนู่พี่น้องประชาชนหม่อมพ่อในนครกระโจมแก้วก็อยู่กันพรือ ญาติตามไม่ต้อง ของไรก็ตามแต่เอาพอเข้ายา เอาพอเข้าเหยื่อพอนะครับ ไอ้แก้ว มึงไปพ้นหน้ากูเดี๋ยวนี้ไป ไม่ใช่โครงการอะไรของมึง เสือกไม่เข้าเรื่อง เสือกไม่เข้าเรื่อง ว้า แม่มรับกันมันลูกกูดูล่าตัวนะ จัดบ้าอยู่ปะนั้น จริงกับฟ้าชาย จริงอะไร นี่เปรียบเสมือน ไอ้ทองนี่เปรียบเสมือนความหวาน แก้วนี่เปรียบเสมือนความเจ็บ แต่ความหวานนี่ฟ้าชายอย่าลืม ถ้ามากแรงก็จำดี แต่ความเจ็บนี่แหละครับเป็นสิ่งที่คอยตักคอยเตือนเรา เออ นี่เราหัวแหกแล้วนะ เราเป็นหนองแล้ว เราต้องใส่ยา ไม่อั้นแผลเราเน่า อันแหละ ความเจ็บนี่เป็นสิ่งแค่ดีครับ ตอนนี้ความเจ็บเป็นสิ่งที่ดีหรือจ๊ะ จริงหรือจ๊ะ ผอ.แก้ว ความเจ็บเป็นสิ่งแค่ดี เออ ความเจ็บเป็นสิ่งแค่ดี มันได้เตือนเรา อ๋อ นี่ความเจ็บเป็นสิ่งที่ดี ต่อเช้าเด็กๆ นักเรียนที่มาเรียนหนังคืนนี้ ใช่ ต่อเช้าถ้ากลับจากโรงเรียนแล้วไม่ต้องข้ามสะพานลอย เดินไปกลางถนนเลย ให้สิบล้อชนให้หมดทุกคน ใช่ เพราะความเจ็บเป็นสิ่งที่ดี อ๋อ ไม่ใช่พันนั้น กูตบให้ไป ไปกันต่อ ไม่ต้องไปขวางไอ้แก้ว เดินทางกันต่อ ไปกับฟ้าชาย ตามข้ามาทางนี้ บทสู้ไปไม่ไปไม่รู้นะ กูฟ้าชายไปกูไปแล้ว แม่งได้ทีแล้ว แม่งบนนี้ตาเคยจีบ ตาเคยจีบ แล้วได้ตายกันเหมือนบาดลวกเป็ดแล้วกูเลย ฮันเออ ทีนี้นะ มึงไม่ต้องตกใจนะ ในบนนี้ตาลูกสาวเคยจีบหมด ฮันเออ แม่งต้องไปพบลูกสาวที่ผมดนๆ สักคน แล้วรับโบกไว้ในควักข้าว พลีส ฮันเออ ไปในบนนี้ไปตายกับลูกสาวมาเจ็ด หรือตายกับ 11 มา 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 มา
ท่านอาจารย์ครับ คือวันนี้ก็ไปยืมเบี้ยท่านสัก 500,000 สัก 5,000 ใช่อะ ลูกพารถไปชน ถึงทีนี้ผมเตะยืมใครเลย นะอาจารย์นะ มันมาไม่โยมเบี้ยส่วนตัวอยู่ที่ตันอย่าเหลี่ยมพ่อที่ ตัวนี้ให้หรือไม่ให้ ถ้าตัวนี้ให้ท่านปลอดภัย แต่ถ้าไม่ให้จึกตัวเลย ให้หรือไม่ให้ มันปล้นแล้ว กินเต็มนู่มานี่เว้ยนะ ก็คือกินเต็มนู่ไปนู่ เต็มนู่มานี่อย่าเตียวกิน ว่าเพื่ออาจารย์ แล้วปล้นเหรอ ไม่ใช่ปล้น แต่ถ้าไม่ให้ตาย เบี้ยแค่ 5,000 นี่แหม เติ้นเอาชีวิต เติ้นรักชีวิตหรือว่าเติ้นรักเบี้ย ฮะ บอกมาที ฮะ เดี๋ยวถ้ากันนั้นฉันไปถามกรรมการวัดเดี๋ยวก่อน นายพลนี่นะ ไอ้เหลี่ยมกูก็บอกปล้นนี่ ได้พ้นแล้วเจ้านี้ ได้พ้นในเลี่ยมปอบไก่ห่อต่อแต่ใจ